สวัสดีครับคุณโจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหมือนเดิมครับวันนี้เรามาถ่ายทำอีกคลิปหนึ่งครับที่ UK Snooker Academy นะครับ ถนนสายลวด Soi 8
ครับ
ปากน้ำ
ครับ
สมุทรปราการ
ครับ ใกล้กับห้างโรบินสันครับ
อ่าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นถ้ำของเป็นถ้ำใหม่ของโจ้นะครับ
ครับ
ในการที่เปิดเป็นสนุกเกอร์ทั้งให้คนมาเล่นชั่วโมงแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับแล้วก็ เปิดรับสอนสนุกเกอร์โดย
ครับ
โค้ชโจ้
ครับ
แล้วยังมีนิวนะครับอุปกรณ์ ขาย เกี่ยวกับสนุกเกอร์ทุกชนิดนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งโต๊ะนะครับ อยากได้แบบไหน
ครับ
โค้ชโจ้จัดให้ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอุปกรณ์สนุกเกอร์ที่อยู่ใน shop นี้ครับ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูคิวกันก่อนนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่นี่ก่อนครับ คิวบนราวที่อยู่บนอยู่บน
ครับ
ราวที่อยู่ในตู้นะครับมีตั้งแต่ จำปาแหลมก็มีนะครับ
ครับจำปาแหลมก็มี
ราคาอะไรยังไงมั่งครับ
ก็จำปาแหลมก็เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเป็นไม้ดำมันก็เริ่มต้นที่สองพันแล้วครับ เพราะว่าไม้ดำมันแพง
ก็คือไม้ดำก็คือไม้ไม้
ไม้ธรรมชาติครับ
ไม่ใช่ทำสีนะครับ
ไม่ได้ทำสีเป็นไม้ดำธรรมชาติ
ก็เป็น black ebony หรือดำดงอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับเป็นดำดง Black Ebony
มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างครับ
ราคาของผมเริ่มต้นตั้งแต่คิว คิวเหมือนคิวลาวครับ
คิวราวก็มี
ครับ
คิวเป็นโหลก็มี
ของผมขายอยู่ครับสี่ร้อย
ขายด้ามเดียวก็ขาย
ครับด้านเดียวก็ขายเข้าจำปาก็มีครับ
อืม
คิวลาวเข้าจำปาก็มี
เริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นสี่ร้อยห้าสิบครับ
แต่ถ้าใครสนใจนี่นะครับ
ครับ
อันนี้ครับผมชอบมากเลยเขาเรียกอะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นกระดานบิลเลียดสมัยก่อนครับสำหรับวางไม้คิวได้ด้วย แล้วก็ จดแต้มได้ด้วย
จดแต้มได้ด้วยแล้วก็ทำแต้มแบบนี้ได้ด้วยก็มีขาย
ครับทำ ครับไม่มีแล้วครับ
มี ไม่ของคุณมีไม่ใช่ในสต็อกอะ
ในสต็อกก็ตัวนี้ไม่มีครับ
เก็บไว้
ตัวนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีแล้วอยากได้ต้องมาขโมยเอานะครับใคร
ตัวนี้ไม่มีแล้ว ต้องขโมยเอาครับ
<laughs> นี่นะครับอันนี้คิวในตู้นะครับ มีทั้งแบบ ไม้ท่อนเดียวสองท่อนมีหมดนะฮะแต่นี่เราโชว์อยู่เป็นท่อนเดียวนะครับ
ครับ มีสองท่อนอยู่ตัวนึง
อืมต่อกลางเลย
ครับต่อกลางเป็นคิวสำหรับ คนชอบพกพาง่ายครับ
อันนี้ก็คือมาลองได้ที่โต๊ะเลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้ายังไม่อิ่มอิ่มอกอิ่มใจก็ไปที่ช็อปนะครับ UK
ครับ ที่ช็อป UK มีให้เลือกเยอะครับ
ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ครับ
นี่นะครับลูกสนุกเกอร์นะครับ กล่องอลูมิเนียมที่เขาเรียกว่า หนึ่ง จี นะครับของอารามิสนะครับลูกเกรดแข่งขันระดับโลกนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ราคามันสูงขึ้นเยอะเลยครับประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าแล้วครับ
อืมอยากได้ก็คุยกับคุณโจ้นะครับ
ครับ
คราวนี้เรามาดูไฮไลท์นะครับของคิวที่อยู่ในในช็อปบางส่วนนะครับ
ครับ
คุณโจ้คัดเอามา วางไว้บนโต๊ะจะให้เล่าที่มาแล้วก็ตั้งแต่ด้ามขวามือสุดนะครับด้ามนี้
ครับ ตัวนี้เป็นสิบสองจำปาครับ
อ่า
ครับเป็นข้างล่างเป็นไม้ดำด่าง
แล้วก็
ครับอันนี้เป็นตะแบกครับ
ตะแบกลาย
ครับ
อันนี้ก็จะสอนทีหน่อยเป็นเปลือกนอก
ครับเป็นคนที่ชอบสอนเยอะๆข้างบนนะครับ
เห็นมีชื่อรุ่นด้วยผมตาผมอ่านไม่ออก
อ๋ออันนี้เหรอครับอันนี้ Exclusive ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวตัวนี้ขายขายที่ราคาหมื่นกว่าบาทครับหมื่นประมาณหมื่นห้าครับ
อันนี้หาด้ามที่สอง
ครับตามที่สองเป็นไม้ปุ่มครับ
อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ ปุ่มปุ่ม
น่าน่าจะปุ่มประดู่ครับ
ปุ่ม อ๋อปุ่มประดู
ครับ
อันนี้เป็นเก้าอ่าสี่ห้าหกจำปา
ครับ
นะครับราคาเท่าไหร่ครับด้ามนี้
ด้านนี้ต้องมีห้าพันขึ้นครับ
ผมก็โอเคนะฮะเนื้อไม้แอสแน่นๆนะครับ
ครับ ครับ
แต่ที่ผมชอบคืออันนี้ครับด้ามที่สามเนี่ย
อันนี้คือตัวท็อปครับ
เนี่ยเนี่ยโอ้ยสวยจังเลย
ครับเขาแค่ลงไปคนก็ถามกันเยอะแยะครับ
นี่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 โดยเฉพาะด้ามนะครับ
ครับ
โอ้โห เขาเรียกอะไรนะทูย่าเบลอ
ทูทูยาเบอร์ครับ
รุ่น Ultimate นะครับป้ายดำปิ๊บนะ
ครับ
ดูความสวยของด้ามนะครับ
ครับ
ด้านข้างก็ ปุ่มยุบยับนะครับไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าข้างๆไม่สวยนะ
ครับเม็ดเยอะครับ
สวยทุกด้านนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือ ไม้ปลายนี่ ปลายเป็นตะเกียบคู่นะครับ
ครับเราเก็บคู่แล้วก็หนึ่งสองสามหกสอนครับ
สวยนะสวยเลยและที่สำคัญคือ
ครับ ได้ระยะ
ดูด้านหลังที่คนอยากได้
หลังขาวครับ
ท้องขาวนะครับ
ครับ
บางคนที่ชอบนะฮะ
คนคนชอบเยอะครับตัวนี้
อืมเขาตามหากัน
ตามหาอยู่
โอ้โหผมชอบด้ามมากเลยอ่ะไม้ปลายสังเกตดูดีๆครับเนื้อจะแน่นมาก
ครับ ครับ
นี่ยังไม่ได้ลองแทงนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม้ ด้ามนี้น่าจะแทงดี เนื้อขาวแน่นแน่นเปี้ยเลย แทงดีไหมคุณโจ้
แทงดีครับตัวนี้
นะใครจะบอกไม่ดีใช่ไหม
ครับ
ด้ามนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สองหมื่นครับ
สองหมื่นไม่แพงนะครับ
ครับ
อ่าด้ามนี้นี่ผมเห็นสังเกตป้าย
ตอนนี้เป็นคิวเก่าครับบาลากูด้า
โอ้เก่ามากนะ
ครับ
เป็นสองท่อนนะครับ
ครับ เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเห็นแล้วครับป้ายเป็น เหมือนน็อตครับ
เขาเขาเรียกเขาเรียกเรียกกระดุมหรืออะไรอ่ะ
ครับเป็นเป็นเป็นเหมือนน็อต
ใช่ไหมอ๋อยัง อันนี้คือคุณยังสะสมอยู่
ครับ
ถ้าสนใจก็สอบถามนะครับ
ครับผม
แล้วนี่ครับ
อันนี้เป็นคิวรุ่นแรกๆเป็นเมเปิลของ ยู เค ครับ
อันนี้ทำด้วยวัสดุอะไรครับทำไมมันดำอย่างนี้ครับ
เป็นไม้มะเกลือครับ
ไม่ใช่ตรงนี้นี่มันทองเหลืองว่ะ
อ๋ออ่าครับทองเหลืองแต่มันนานมากครับก็คือ
โอ้โห เมเปิลเก่าด้วย
อ่า ครับอนุอนุรักษ์เกี่ยวไว้เก่าๆครับไม่ไม่ไม่อยากไปขัดมัน
โอ้โหนี่เป็นไม้ที่โจ้เคยเคยใช้งานนะครับ ก็สะสมเก็บเอาไว้
นานมากครับนานมาก
ที่คุณใช้แข่งอะนะ
อันนี้ขอลูกค้าซื้อไปครับ
เอาเหรออ๋อ
ลูกค้าซื้อ แล้วก็เขาเขามาเล่นแถวนี้เขาก็เลยฝากไว้ก็เลยเอามาให้ชมว่าสมัยก่อนไม้เมเปิลแห้งๆเป็นอย่างนี้ครับ
ดูดูเนื้อไม้
นานมากเนื้อไม้แห้งมาก
ด้ามสุดท้าย
อันสุดท้ายเป็น ebony ครับ
ก็เก่านะ
เป็นไม้เก่าแห้งมากไม้นี่ดีมากครับสปริงดี
อันนี้เป็นไม้รุ่นเก่าเลยดูดูจากป้ายอ่ะ
ครับ
อืมดู เนื้อไม้แห้งแห้งกิ๊บธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าคุณโจ้เป็นนักสนุกเป็นโค้ชด้วยนะครับ ตอนนี้ผันตัวไปเป็นโค้ชด้วยฉะนั้นการเลือกอุปกรณ์นี่ รับรองว่าคัดมาให้เน้นๆแน่นอนครับ
ครับ
อันนี้เราดูไม้คิวเสร็จเราไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับคราวนี้มาดูอุปกรณ์นะครับเห็นอยู่ใน ตู้โชว์นะครับโชว์สินค้าไว้โอ้โหเรียกว่าเขาเรียกอะไร
ครับ
ย่อย่อร้านเรียกมาอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
จาก UK นะครับ Snooker Shop มาอยู่ที่ UK Snooker Academy นะครับ
ครับ
ให้อธิโอ้โหถ้าอธิบายหมดนี่น่าจะถึงเช้าป่ะเอาเร็วๆเลยกัน
ครับ ครับผม
นี่เริ่มตั้งแต่หัวคิวนะครับ
ครับ
ข้างหลังนั่นสี่สี่อันนี้คือเป็นหัวคิวเขาเรียกนะรุ่นเก่าเลยนะ
ครับรุ่นเก่าของจีนครับ
นี่อันนี้รุ่นรุ่นที่คนใช้ปัจจุบันนะครับ
ครับ
Super Black ใช่ไหม
ครับ
Magic Black
ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็น Power Guide ครับ
ใช่ใช่ผมจำได้ผมเคยใช้
เก่ามาก
โคตรเจ๋งแหละ
ยุค ยุคก่อนๆเลยครับยุคสตีฟอะไรพวกนั้นเลยครับ
โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแต่นี่เป็นรุ่นเก่า
ไม่มีครับไม่ได้ผลิตแล้ว
นี่นะครับนี่เป็นหัวคิวปัจจุบัน
ครับวันนี้หัวคิวปัจจุบันของหลายๆค่าย
The Sun Super Blue อันนี้ของค่ายต้องราชบุรี
ครับ
วิวฮันลอนดอน เอสวี
ครับ
เอส ก็มี
ครับ
แอล พี นี่มีทุกชนิด
ครับ
อันนี้ของคุณเอง
ครับ
เรียกอะไรนะ Running อาร์แปด
อาร์แปดครับ
มีสองรุ่นเหรอ
มีทั้งหมดสามรุ่นครับ
อ๋ออันนี้คือที่โจ้ผลิตมาเองของยูเค
ผลิตครับ ครับผม
นี่ นี่ มีหมดนะครับ ดูจนตาลาย
อันนี้คิวหัวคิวที่แพงที่สุดในโลกครับ
อันไหน
พันห้าครับตอนนี้
ตัวไหน
ซีซีครับ
อ๋อ ซีซี
ครับ
รุ่นอะไรอ่ะ
อ่าเขาเรียกกล่องดำกันนะครับรุ่น มันน่าจะเขียนมันมีเขียนอยู่แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าอะไรอ่า
จี ห้าหรือเปล่า
จี ห้า ครับ จีห้า
อ๋อเฮ้ยผมเคยมีโอกาสได้ลองด้วย
ครับเป็นไงบ้างครับ
แข็งเหมือนกัน
ครับ
มีหมดนะครับ
มีหมดครับ
ออยคิว ออยคิวตัวนี้ของ UK ใช้ดีนะครับ
ออยคิวก็มีครับ ครับ
ผมการันตี ช็อคโทมมีหมด
ครับแล้วก็มีช็อคซีซีช็อคดิง ช็อคโทม
มีทุกอย่างอ่ะ
ครับ
โทรมาหาโจ้ได้ดู
แล้วก็
นี่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสนุก
ไทยไทยเกิลโปรก็ใช้ดีครับช็อค
นี่นี่ครับแปรงแปรงปัดโต๊ะยังมีเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะนี่
อันนั้นเป็นขนม้าครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ แต้มเหรอ
ครับที่ที่จด
scoreboard
ครับที่
ก็มีขาย
ที่เป็นแม่เหล็ก
นี่ชอล์ก ชอล์ก
ครับ
รุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดนะครับ
มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะกันกระแทก
แล้วก็เป็น ball marker ครับ เป็นไว้
เอออันนี้ ball marker สำหรับกรรมการ
ไว้วางขาวครับ ครับ
อืม ถุงมือ
ถุงมือ
สำหรับเล่นพู
ครับแล้วก็อุปกรณ์แต่งตกแต่งหัว
เออเอาสิเอาสิ
ครับ
อยากได้อะไรอะมีหมด
<laughs> อ่าใบมีดกับคัตเตอร์ก็ยังมีครับแต่เป็น
นี่นี่ คุณเลยบอกว่าเอ้ยทำไมใบมีด คุณลองลองใช้ครับ
อันนี้ดีมากครับสแตนเล่คมกริบเลยครับ
ใช่ผมใช้อยู่ นี่นี่นี่ชอล์กจะเอาแบบไหนอะชอล์กแม่เหล็ก
ช็อคแม่เหล็กครับ ครับ แล้วก็มีซองช็อค
นี่ ซองชอล์กอันนี้ทีเด็ดนะครับเห็น
<laughs> ทีเด็ดครับ
ทีเด็ดคืออันนี้ครับ
ครับ
นี่ครับผม
สวยครับ
ก็คือใครอยากสั่งทำนะครับ
แบบไหนได้หมดครับ
เนี่ยเนี่ยของผมก็สั่งที่นี่ทำนะครับ
ครับ
Snooker Society เราเคยถ้าเราจะทำซองชอล์กเราจะให้ ที่นี่ทำ UK ทำ
ครับ
เราก็สั่งทำได้ตั้งแต่กี่อันเป็นต้นแบบ
ก็ถ้าเกิด ครั้งแรกก็ต้องเป็นร้อยครับเพราะว่ามันมันใช้เครื่องเปิดเปิดเครื่อง
อ๋อมันต้องทำบล็อก
ครับเปิดเครื่องทำบล็อกครับ
เนี่ยมัน ทำบล็อกจะทำเป็นโลโก้ขององค์กรใดๆนะครับ
ได้หมดครับ
ได้หมด
ครับเอาไปทำแจกหรืออะไรก็ได้ครับ
ก็คือราคาจะถูกถูกลงขึ้นอยู่กับ
ครับ อยู่ที่จำนวนครับ
จำนวนปริมาณสกายการสั่ง
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็น accessory รุ่นเก่านะครับ
ครับอันนี้คือพ่อเขาเอามาจากอังกฤษตอนไปเที่ยวครับ แล้วก็มีฝอยขัด
อันนี้ที่คนเขาบอกว่าเจ๋งจริงเจ๋งจริงนะ
ครับ ครับ
มีหมดครับนี่นี่ใบคัตเตอร์เอ้ยคัตเตอร์เลยตัวคัตเตอร์ของสแตนเล่ก็มีนะครับ
ครับ แปรงปัดโต๊ะแล้วก็อันนั้นที่จานปาดข้างบนครับปั่นทองเหลืองครับหน้าทองเหลืองไว้ก่อนติดหัวคิว
ปั่นทองเหลืองหน้าทองเหลืองนะครับก่อน ถ้า ผ้าเช็ดคิว
ครับผ้าเช็ดคิว
คือใครอยากจะสั่งอะไรเป็นเขาเรียกนะ
ครับ
แบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยได้หมด
ครับแล้วก็มีลูกสนุกมี
ลูกสนุกนี่มีหมดลูกบิลเลียด
มีทุกทุกแบบครับลูกบิลเลียดลูก
ลูก ลูกจีนลูกไต้หวัน
พู มีหมดครับ
<laughs> เตารีด
มีครบแล้วก็มีเตารีด ครับ
เตารีดรุ่นนี้น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดจะเจ๋งอ่ะตัวเนี้ย
ครับ
สไลด์บอกได้เลยนะครับ
มีสไลด์ครับสไลด์สวมสไลด์มีเกลียวก็มีครับ
มีทุกทุกรุ่น
ครับแล้วก็มีซองคิวมีกล่องไม้คิว
ซอ นี่ เน็กไทนะ
มีเน็กไท
สวยนะครับ
ครับ
ก็คือคุณพ่อเฮียอาสะสมไว้
สะสมไว้ครับก็เลยเอามาโชว์แล้ว
เยอะ ผมไม่อยากขโมยหลายอันละที่หน้าร้านเนี่ย
ครับ
เนี่ยซองช็อก
มีซองช็อกผลิตแล้วก็มีกล่องคิว
กองคิวพอเอิญว่า
ทั้ง กล่องคิวทั้งนำเข้าแล้วก็ผลิตเองครับเพิ่นว่ายังไม่ได้เอามาโชว์
เออถ้าอยาก
พื้นที่มันน้อย
โอ้ถ้าเอากล่องมาโชว์ด้วยสงสัยจะเต็ม
ครับต้อง
ไม่มีที่วางแล้ว
ไม่มีที่วางครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณโจ้นะครับ UK นะครับ ที่มาเปิดช็อปให้เราได้ชมกันนะครับอย่าลืมนะครับใครอยากมาเล่นสนุก ที่ช็อปแห่งนี้นะครับเขาเรียกว่า UK Snooker Academy นะครับ ติดต่อมาที่โจ้นะครับชั่วโมงแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเองนะ
ครับผม
ต้องบอกว่าโคตรถูกอ่ะ
ครับผม
คุณพาเพื่อนพาลูกเมียมาวิ่งเล่นได้เลยเนี่ยแอร์เย็นมาก
ครับ
แต่ถ้าอยากซื้อ
มาปาร์ตี้ได้เลยครับ
อุป อุปกรณ์สนุกด้วยนะ
มีครับ
คลิปนี้ให้ดูกันเพียบเลย ก็ สนใจ โทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
แปดศูนย์สาม
ครับ
สี่ศูนย์ศูนย์ห้า หรือเข้าไปติดตามเพจที่เพจ
ครับ
UK Snooker Academy ครับ
โอเคงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโจ้นะครับ UK นะครับมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ